สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะมาเจอกับคุณครูใหม่นะคะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นลีลามือเหมือนเดิมนะคะ มาดูซิว่าเป็นเส้นที่เท่าไหร่แล้วก็ชื่อว่าอะไรนะคะ เส้นที่ 11 มีเลข 1 กับ 1 นะคะ สองตัวติดกันมีชื่อว่าเส้นยิงปืนนั่นเองเห็นไหมทหารกำลังยิงปืนนะคะ ยิงปืนพุ่งลูกศรก็จะพุ่งออกไปด้านหลัง ลากเส้น ตรงไปด้านหลัง จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ลากทีละเส้น ทีละเส้น ทีละเส้นเหมือนเดิมนะคะ จนครบ3แถว 1 2 3 หมดแถวเด็กๆก็ขึ้นบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ แล้วระบายสีภาพทหารใส่ชุดพรางมาให้สวยงามด้วยนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสีต้นไม้นะคะ ให้สวยงามและถูกต้องนะคะ มาดูใบงานของคุณครูนะคะ นี่ครูปอยทำเป็นรูปอะไรนะรูปเรือใช่ไหมคะ ดูลูกศรก็พุ่งออกไปด้านหลัง นะคะ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย โอเคไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กระบายสีให้สวยกว่าคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากใบงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย